พิธีมอบสิ่งของพระราชทานเพื่อบรรเทาทุกข์แก่ประชาชนผู้ประสบเหตุอัคคีภัย วันที่ 1 กันยายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมเพชรสมุย สำนักงานเทศบาลนครเกาะสมุย นายนันทวัฒน์ เจริญวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานในพิธี เปิดกรวยถวายราชสักการะและมอบสิ่งของพระราชทานเพื่อบรรเทาทุกข์แก่ประชาชนผู้ประสบเหตุอัคคีภัยในพื้นที่ตำบลแม่น้ำและตำบลมะเร็ด อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีในพิธีครั้งนี้นายอำนาจ โชติช่วงรองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยได้กล่าวรายงานถึงสถานการณ์และความเสียหายที่เกิดจากเหตุอัคคีภัย ซึ่งได้สร้างความเดือดร้อนแก่ครอบครัวผู้ประสบภัยโดยบ้านเรือนและทรัพย์สินได้รับความเสียหายรวมถึงสิ่งของจำเป็นต่อการดำรงชีพจากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เป็นผู้แทนพระองค์มอบสิ่งของพระราชทานอาทิเครื่องครัวเครื่องนุ่งห่มและเครื่องใช้ที่จำเป็นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยโดยมีนายอำเภอเกาะสมุยคณะกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานภาครัฐเข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียงทั้งนี้การมอบสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ทรงห่วงใยพสกนิกรผู้ประสบภัยและยังสะท้อนถึงความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนในการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่อำเภอเกาะสมุย